มีความสุขมากเลยได้ไปโรงเรียนไปหาผู้บ่าวไปหาหมู่ แล้วกลับขึ้นมาแล้ววินหัวแล้วได้กินยา
กินยาแล้วบ่ครับ
กินแล้ว
ไปโรงเรียนมี
เพราะว่าลาไปตากแดด
ครูได้สอนหยังอยู่บ่
ครูสอน
สอนอิหยังอะ
สอนวาดรูปลาบูบูผีหลอก
อืม วาดเป็นแล้วบ่
วาดเป็นแต่ว่าเราบ่ได้วาด ลาบูบูแต่เราวาดวอกกี้วอกกี้
หล้า เอ้า หล้าเขียนชื่อเป็นแล้วบ่นี่
บอ
<laughs> ชื่อชื่อชื่อหล้าโรงเรียนชื่อหยัง
วันจำมุน
อิหยังเกาะ
ตั้งชื่อให้เป็นชื่อเจ้าของ
ปริชมุนหยังเกาะ
เด็กหญิงปณิธมนบอกดี
ศรีสุขา
อืม มื้ออื่นจะ
โรงเรียนหลาชื่อ
ชื่อหยัง
โรงเรียนบันคอดอนแค่
อั่นอยู่ไส
ๆมื้อก็ไปเย
มื้ออื่นได้ไปอีกบ่นี่
เราก็ค่อยอยู่เสาร์อาทิตย์
ไป จะอยู่เสาร์อาทิตย์
เขาก็ไปสองมือหนึ่งยุดอีกแล้ว
ลุกขึ้นมาดีดี
ลุกขึ้นดีๆแล้ว หน้าแดงหน้าดำไปตากแดดทั้งไร
เอ้า ถ่านเบิดแล้วบาดนี้
นั่น
เออ เปลี่ยนถ่านให้ใหม่ลุก
ปวด ปวดหัวบ่สิได้ไปฟ้อนบ่น้อมื้อแลงนี่เลิกเรียนมาแล้วมื้อแลงก็สิไปซ้อมฟ้อนบุญบั้งไฟ
มื้อแลงสิได้ไปฟ้อนอยู่
นั่น
มื้อแลงอยู่
<laughs> บ่ได้ไปดอก
มื้อแลงสิไปซ้อมฟ้อนอยู่บ่ ไปเอาเขาเขาซ้อมท่าใด
เจ็บ
เอาลอง
เจ็บหยังวะ
เวียนหัว
อือ
พี่หนูก็นอนพัก
กินยาแล้วก็นอน
บ่แม่นสิบ่ได้ไปซ้อมบุญบั้งไฟติมื้อแลง
น้ำ
มันไปตากแดดทักหลายติ
บั
ติ ตากแดดอยู่ติมื้อนี้
เออ
ปากแดง
นั่นล่ะ ไปเรียนตากแดดนอนกับวินตัวกินยาแล้ว อย่าปวดหัวปวดอย่าปวดมื้อแลงนี่ลุงสิพาไปกินชาบูอยู่
บ๊าย
ยัง
เอาคันปวดมันก็บ่ได้ไปตัว
กินอยู่จ้ะ
กินอยู่ห้องแอร์
บ๊ายบาย
กิน
บ๊ายบายก่อนลุกขึ้นบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ลาปวดหัว
จุ๊บจุ๊บเลย
ลา ลาวินหัว